สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jaoying Tarot นะคะ วันนี้หญิงจะมาทำ Pick a deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้เขาคนนั้นนะคะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ โอเค วันนี้ก็จะทำทั้งหมด 3 deck นะคะ deck แรกก็คือคนที่เลือก ซูชิอันนี้นะคะ มันคือซูชิใช่ไหม นี่คือกองที่1นะคะ อันนี้คือกองที่2นะคะ อันนี้คือกองที่3นะคะ งงอะไรเนี่ย 1 2 3 สงสัยจะยังไม่ตื่น ยังเมาเบียร์ไม่สั่ง โอเค นี่ก็คือ3กองนะคะ กองที่1 2 3นะคะ อ่ะ เลือกนะคะสำหรับใครที่ ต้องการเวลาเพิ่มนะคะ ก็กด pause ไว้ก่อนนะ เลือกได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองแรกกันเลยนะคะ กองแรกคือกองนี้นะคะ อ่ะสำหรับใครที่เลือกกองแรก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่า โอเค รถพยาบาลผ่านอีกแล้ว ไปเริ่มที่กองแรกกันเลยว่า ตอนนี้นะคะ คุณกับเขาเป็นอย่างไร ยังรักกันดีไหม หรือว่ามีปัญหาอะไรกัน หรือว่าเพิ่งจีบกันนะคะ เราไปดูกันก่อน ขอพลังงานไพ่ให้กับคนกรุ๊ปหนึ่งหน่อยค่ะ ว่าตอนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคน กรุ๊ปหนึ่งเป็นอย่างไรบ้าง <laughs> ใบแรกก็ห้อยหัวมาเลยนะคะ The Hangman นะ The Hangman ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่มัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหรือเปล่า หรือว่าหยุดชะงัก ไปหรือ กลับไปที่คิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้นะคะ Ten of Cups นะคะ คุณสองคนอาจจะ เป็นแฟนกันแบบ ถึงขนาดเป็นครอบครัวกันแล้วหรือเปล่านะคะ ต้องมาดูพลังงานเพิ่มเนาะ โอ้ย ไพ่ก็หล่นตลอดเวลาขอโทษขอโทษ8 เหรียญนะคะ ขออีก2ใบนะ Six of Wands นะคะ9ถ้วยนะคะ พลังงานดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ตอนนี้มันมีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาอยู่นะคะ ใครคนหนึ่งในนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้นะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ดิวอยู่กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วก็ได้ นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกว่า ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยรู้สึกมีครอบครัวก็เหมือนไม่มี อะไรทำนองนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนจะมีความสุขนะคะหญิงมองว่ากองนี้ไม่ได้เลิกกันหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ แต่ว่า หมายถึงไม่ได้มีปัญหาหนักหน่วงอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งหยุดชะงักนะคะ อาจจะแบบไม่ค่อยได้เติมความหวานหรือความสุขให้กันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ เขาคิดยังไงคะ คู่ของคุณอะ หรือถ้าคุณเคยมีความสุขด้วยกัน ก็เป็นสถานการณ์ตอนนี้ที่ความสุขมันหายไปอะนะคะ มันแบบอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่มันห่างๆกันไปนะคะ ตอนนี้เขาคิดยังไงคะ King of Cups นะคะ Four of Cups เขาก็เบื่อเหมือนกันค่ะ คือเขาไม่ได้หมดรักคุณนะ King of Cups ยังขึ้นมาอยู่ แสดงว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขาเบื่อ อาจจะเบื่อชีวิต อาจจะเบื่ออะไรที่มันเดิมๆนะคะ King of Swords นะคะ Ace of Pentacles นะคะ The Empress นะคะ เขาคิดยังไงเหรอคะ เขาก็ยังรักคุณเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่า มันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาเบื่อในความสัมพันธ์หรืออะไรเดิมๆที่คู่คุณมี แต่ว่ามันแบบ มันหยุดนิ่ง อาจจะหาเวลาไปใช้ชีวิตที่มันหวานๆด้วยกันหน่อยนะ คู่นี้เนาะ ยังไม่เห็นการเลิกราหรือว่ามีปัญหาทะเลาะกันใหญ่โตนะคะสำหรับกองแรก ถ้าคุณเป็นคู่ที่มีปัญหาใหญ่โตมากๆ อาจจะไม่ใช่กองของคุณนะคะ ไปเลือกกองใหม่เนาะ แล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงคะ Five Pentacles นะคะ Four of Swords นะคะ แปดดาบนะคะ The Sun นะคะ The Lovers นะคะ โอเคนะคะ แนวโน้มนะคะ หญิงมองว่ารู้แล้วปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเรื่องของการพ่อแง่แม่งอนนะคะ บางทีก็แบบเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งนะคะ ไม่มีความหวานอึดอัดในความสัมพันธ์ บางทีก็ต่างคนต่างเป็นถือยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวเองมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าถดถอยลงนะคะ แล้วก็หาเวลามาปรับจูนความเข้าใจกันเนี่ย คุณรักกันมากนะคะ รักกันดี แล้วก็อยู่ด้วยกันได้ดีด้วยนะคะ อาจจะหันหน้า มาปรับความเข้าใจกันนะคะสำหรับกลุ่มนี้เนาะ ขอให้คำแนะนำนะคะจาก Angel Answers นะคะ Success เห็นไหมมากับ The Sun Ask for help from others นะคะ อาจจะแบบว่า ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องใช้ตัวเชื่อมตัวจูนหรือว่าอาจจะใช้ลูกใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นตัวเชื่อมอ่ะ คือหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องไปใช้ชีวิตที่มัน หาความสุขด้วยการเข้าพากันไปเจอเพื่อนฝูงบ้างอะนะคะมันชีวิตครอบครัวมันจะได้แบบสดชื่นหรือว่าถ้าคุณเป็นแฟนกันคืออาจจะไม่ได้อยู่กันแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณทำอย่างที่บอกนะคะไพ่ก็มาบอกว่า the situation will improve นะคะมันจะดีขึ้นนะคะ กองนี้นะคะถามว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรอะเขาก็ยังรักคุณอยู่ค่ะแต่เหมือนกับว่าความรู้สึกมันเบื่อเซ็งๆกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่มันแบบเดิมๆมันไม่สดชื่นนะคะสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเอาใจใส่กันให้มากขึ้นอาจจะไปเที่ยวด้วยกันอาจจะไปหากิจกรรมทำไปเจอเพื่อนฝูงบ้างเพื่อนฝูงของเขาเพื่อนฝูงของเรานะคะเพื่อทำกิจกรรมให้มันไม่น่าเบื่อเองนะคะสำหรับกองแรกนะโอเคนี่คือกองแรกนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองที่2กันเลย โอเคกองที่2นะคะสำหรับใครที่เลือกอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นไพ่แบบ18บวกนะ ไม่รู้โชว์ได้เปล่าอะ <laughs> ถ้าโชว์ไม่ได้คลิปนี้คงต้องโดนลบแน่ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้เป็นอย่างไรคะ เฮ้ยหญิงไม่ได้เลือกใช่ไหมอ่ะหญิงเล่นด้วย หญิงเลือกกองที่3ก็แล้วกัน ความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ Temperance นะคะ Queen of Pentacles นะคะ เอ้ย Queen of Chalice นะคะ ราชินีถ้วย อันนี้เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ แต่ไพ่มันไม่เด็กเลยเนาะ แล้วก็ Two of Cups นะคะ ก็คือ2ถ้วยนะคะ Two of Chalice หญิงมองว่าคุณก็รักกันดีนะกองเนี้ยนะคะ เหมือนกับไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยนะคะ กองนี้คุณไม่ได้มีปัญหากันใช่ไหม คุณแบบแค่อยากจะ confirm ว่าเขารู้สึกยังรักคุณเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่า ยังเป็นห่วงคุณไหม ยังความรู้สึกที่เราคบกันมายังรักกันดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะกองที่2พลังงานดีอ่ะ เหมือนคุณคู่ของคุณนะคะ รักกันดีนะ มี2ถ้วยขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ อ่ะเพื่อเป็นการ confirm นะคะ แล้วเขารู้สึกกับคุณยังไงคะตอนนี้ อาจจะอยู่ในช่วงแบบรักกันหวานเวอร์ด้วยนะ Six of Pentacles นะคะเขาเป็นห่วงเป็นใยคุณนะ เขาแบบอยากช่วยเหลือคุณทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้นะคะ10ไม้เท้านะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่า คุณหรือเขาทำงานหนักนะคะ อาจจะแบบ แล้วดูไพ่ทำงานหนัก <laughs> โอ๊ย <laughs> คือแบบหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นห่วงคุณนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะเขารู้สึกอย่างไรอ่ะ6ถ้วยเห็นไหม คือเป็นไพ่รักกันดีมากนะคะ คือเขาก็รักคุณนะคะ ทั้งรักทั้งเป็นห่วงเป็นใยคุณนะคะ กลัวคุณจะทำงานหนักนะ The Empress เห็นไหมกองนี้คือดีมากนะคะ หญิงมองว่ากองนี้แบบ ถ้าคุณเป็นคนที่มีประเด็นเรื่องความรักนะ กองนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ กองนี้จะเป็นคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วแล้วเข้ามาดูนะ หรือถ้าคุณมีปัญหากันแล้วเราอยากจะรู้ว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงอ่ะ มันจะดีนะคะ King of Pentacles มีพลังงานของไพ่คู่มานะคะ มี King Queen กับ King ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่คู่กันนะคะ เป็นไพ่ที่แบบเหมือนกับศีลเสมอกันนะคะ แล้วก็เป็น The Empress นะคะ คือเขารักคุณมากนะคะ คุณเป็นคนผู้หญิงคนเดียวที่เขารักนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ชายคนเดียวก็ได้ แล้วก็มี Two of Cups ขึ้นมาด้วย ก็คือเป็นพลังงานของ Soul Connection และ Soulmate นะคะ คือ Soulmate ขึ้นมา 2-3 ใบเลยอะคือกองนี้คือดีอะคือมี Queen of Pentacles King of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานไพ่คู่ มี Six of Pentacles เป็นพลังงานของ Twin Flame Soulmate นะคะ มากับ 2 ถ้วยด้วย คืออย่าใช้ Twin Flame นะ คือมันแบบมันอาจจะหายากนะ Twin Flame แต่อาจจะ ใช้คำว่า Soul Connection Soulmate อะไรอย่างนี้ได้นะคะ คือดีมากอะกองนี้นะคะ แล้วดูแนวโน้มความสัมพันธ์ต้องระวังปัญหาอะไรหรือว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Ace of Pentacles คือพลังงานดีอะนะคะ คือเป็นที่หนึ่งของกันและกันอะเขารักคุณค่ะ คุณรักเขาเขาก็รักคุณค่ะกองนี้นะคะ Justice นะคะเป็นคู่ที่แบบ สมกันอะเหมาะสมเขาเรียกอะไรนะคู่สร้างคู่สม ใครเลือกกองนี้เนี่ยเลิศมากนะคะSeven of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์มันอยู่ในจุดที่ อยู่ตัวแล้วนะคะ ไม่ใช่อิ่มตัวนะคะ หมายถึงอยู่ตัวแล้วนะคะ8เหรียญนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปนะคะ ใช้ชีวิตด้วยกันไปนะคะ เดี๋ยวนะ ขออีกใบเดียวค่ะใบเดียว เดี๋ยวนะหญิงขอใบหนึ่ง หญิงแอบดูหลังไพ่นิดนึงเมื่อกี้นะคะ The Strength นะคะ สิ่งเดียวที่อาจจะต้องระวังก็คืออย่าควบคุมกันมากจนเกินไปนะคะ ปล่อยให้มัน flow นะคะ อย่าไปกะเกณฑ์อะไรมันมากนะคะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่มันอาจจะดูเหนื่อยๆนะคะ โอเค เรามาขอไพ่แนะนำดีกว่า คือไพ่กองนี้ดีมากอะนะคะ คุณอย่าไปคิดมากกับภาพของไพ่นะ คือมันแบบเป็น art มัน art เนาะมัน art คิดว่ามัน art แล้วกันนะคะ wait wait อะไร เขาบอกให้รออะไรอะเดี๋ยวนะ opportunity นะคะ ขอไพ่อีกใบหนึ่ง forgiveness นะคะ หญิงว่า wait เนี่ยบางคนอาจจะมีความแบบ เหมือนจะรีบถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกัน หรือว่าคุณรอคอยอะไรสักอย่าง หรือคุณอยากได้อะไรสักอย่างบางทีมันต้องรอคอยเนาะให้เขาทำให้คุณไม่ทันนะคะ แต่มันจะมีโอกาสที่คุณอยากได้อยู่แล้วแหละ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นยังไงให้อภัยกันนะคะ แล้วมันจะ คือคุณสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ อะไรรอได้ก็รออะไรที่มันแบบให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยนะคะ ต้องเปิดโอกาสให้กันตลอดนะคะ บางทีเขาอาจจะทำขัดใจคุณบ้างคุณอาจจะทำขัดใจเขาบ้าง คู่ของคุณเป็นคู่ที่ต้องให้ อภัยกันนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะไปต่อกันได้ดีมากๆนะคะ อาจจะเป็นได้นานถึงขนาดที่มีโอกาสแต่งงานกันก็ได้นะคะ แล้วก็ไปถึงใช้ชีวิตด้วยกันแบบ คือพลังงานของคุณมันเป็นคู่กันอะ <laughs> ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะกองนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นบทสรุปของกองที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกองที่3กันเลยนะคะ กองที่3นะคะสำหรับใครที่เลือกอันนี้นะคะ หญิงแอบเลือกอันนี้ด้วยแหละ คือหญิงก็ไม่รู้อะหญิงก็เล่นไปด้วยนะคะ ถึงเราจะโสดเราก็เล่นได้ <laughs> ไพ่นี้ก็จะ18บวกเลยนะ เป็นกังวลกับไพ่เหลือเกิน ขอดูความรักความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้หน่อยนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์คุณดีไหมหรือว่าเป็นอย่างไรนะ Seven of Wands นะคะทำแต่งานนะกองนี้นะ งานเยอะนะคะ และดูงานเยอะเนาะ Four of Swords นะคะบางคนอาจจะแบบหยุดพักความสัมพันธ์ หยุดพักหัวใจไปนะ <laughs> นะคะ ตอนนี้นิ่งมากเลยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ยควีนถือถ้วยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะอ่อน เป็นคนที่อ่อนไหวเป็นพิเศษนะ ขออีก2ใบนะคะ Four of Cups นะคะ เบื่อเบื่อเนาะ พลังงานดูเบื่อเบื่อนะ กองนี้นะ ดูไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีนะ <laughs> 9เหรียญนะคะ ชัดเจนนะคะ กองนี้ดูเหมือนคุณไม่ได้ยุ่งกับความรักมาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าคนที่เคยคุย หรือว่าคนที่เคยคบกันอยู่มันหยุดชะงักไปนะคะ คุณอยู่คนเดียวนะคะ แบบคุณอยู่คนเดียวได้แต่มันคือ9เหรียญไง คือมีทุกอย่างนะคะ แต่ว่าก็ขาดคู่นะคะ แล้วก็รู้สึกเบื่อเซ็งๆด้วยบางทีใครมาจีบก็ไม่ถูกใจ บางทีก็ไปจีบคนที่เขาไม่ชอบเราก็มีนะคะ คือมันไม่สมดุลนะคะ ความรักของคุณกองนี้อาจจะปัญหาของคุณก็คือ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ นะคะ หรืออาจจะเลิกกันไปแล้วกับคนที่เคยถูกใจแล้วทำให้คุณเซ็งคุณเบื่อคุณเป็นโสดนะคะ กองเนี้ย แต่ดูพลังงานคุณก็เป็นโสดที่มีคุณภาพนะคะ <laughs> เป็นโสดที่แบบสวย หล่อสวยนะคะ เก่งสวยรวยฉลาดอะไรเทือกนั้นนะคะ เป็นผู้ชายก็หล่อ รวยเลือกได้อะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ามากับ9เหรียญคือไม่ต้องมีคู่ก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่เอาอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคแล้วมารู้คือไม่รู้ว่าคุณคิดถึงใครแหละกองนี้มันดูเหมือนคุณแบบยังไม่มีใครนะคะ หรือคุณอาจจะถามถึงคนที่อยู่ในหัวคุณแล้วกันว่า ตอนนี้คนที่อยู่ในหัวคุณนะเขาคิดยังไงนะคะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Five of Cups นะคะ เขาเสียใจเรื่องอะไร <laughs> ที่ไม่ได้คุยกับคุณมั้ง เพราะว่าเนี่ยเนาะ ถ้าคุณไม่ได้คุยกันนะคะ หยุดพัดไปเขาก็เสียใจนะที่ไม่ได้คุยกับคุณ โอเค สอง อันนี้คือ2ดาบนะคะ คุณบล็อกกันปะ กองนี้ <laughs> บล็อกกันหรือไม่ได้คุยกันนะคะ ก็คือความหมายเดียวกันนะคะ ตอนนี้คุณน้ำจะไม่ได้คุยกันหยุดพักไปในตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ จะถามว่าเขายังไงเขาก็ยังแบบเสียใจนะคะ เป็นพลังงานของความเสียใจที่ไม่ได้คุยเนาะTwo of Cups นะคะ เขารักคุณอะกองนี้นะคะ เขารักคุณ อันนี้มันกระเด็นออกมาเชื่อหญิงปะคือกองเนี้ย คือหญิงไม่รู้คุณถามถึงใครนะ ถ้าถามถึงคนที่คุณหยุดพักไปคนเนี้ย ก็เขายังรักคุณนะคะ หรือถ้าคุณถามถึงคนที่คุณแบบแอบชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีใจให้คุณอะ คือกองเนี้ยคุณแบบไม่มีแฟนอะหญิงก็เลยแบบSix of Swords นะคะเขา move on จากคุณไม่ได้นะ แปดถ้วยนะคะโอ้ คุณถามถึงคนที่เลิกกันไปแง่เลยอะกองเนี้ยนะคะพอเป็นแปดถ้วยเห็นไหมไพ่หันหลังให้กันนะคะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงอะพลังงานมันเหมือนเขายังเสียใจอยู่นะคะเขายังรักคุณอยู่ยังมีความรู้สึกให้คุณอยู่แล้ว move on จากคุณยังไม่ได้ นะคะหญิงรู้ว่าพลังงานของคุณสวยกว่าเขานะ พลังงานของคุณเหมือนคุณก็อยู่คนเดียว คือพลังงานคุณโอเคนะคะ คุณหยุดชะงักไป คุณยังมีคุณเบื่อเซ็งๆแหละ แต่ไพ่ของเขาอะดูเจ็บกว่าคุณมากนะคะ มากกว่านะคะ เพราะว่าเขามี2ถ้วยขึ้นด้วยคุณมี1ถ้วยคุณแบบ ความรู้สึกคุณอาจจะไม่เท่าเขานะคะ ในความรักครั้งนี้นะคะ คุณอาจจะบล็อกเขาแล้วเขาคุยกับคุณไม่ได้หรืออาจจะไม่ใช่บล็อกก็ได้ อาจจะเป็นความรู้สึกแบบ ไม่ได้คุยกันแล้วอะนะคะ แบบมันก็เหมือนบล็อกกันนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาต้องไปต้องหันหลังให้ทั้งที่ความรู้สึกมันยังเต็มอยู่นะคะกองเนี้ยโอ้ยพลังงานดูหนักอะกองเนี้ยกองนี้น่าจะเป็นคนที่เลิกไปนะที่คุณถามถึงนะคะ โอเค แล้วแนวโน้มราคาแนวโน้มจะเป็นจังใดนะคะ โอ้มันกระเด็นออกมา2ใบ The Strength นะคะ10ถ้วย เอ้ย10เหรียญ มองเหรียญเป็นถ้วยได้ไงเนี่ย7เหรียญนะคะ โอ้ย10ไม้เท้านะคะ โอ๊ย ตายแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะใบเดียวค่ะใบเดียว ให้มันไม่ออกมาอ่ะค่ะ อ่ะหนึ่งไม้เท้านะคะ โอเคถ้าคุณถามถึงคนเก่านะคะคนที่คุณเลิกไปนะคะมันจะมีโอกาสที่เขา จะกลับมาเริ่มต้นกับคุณใหม่นะเขาไม่วางมันลงนะคะเขายังรู้สึกอยู่นะคะแต่ว่าตอนนี้เขายังนิ่งๆอยู่ยังไม่ทำอะไรเขาคิดอยู่นะคะพยายามหักห้ามใจนะคะแต่ว่าเขาก็ยังไงคุณก็เป็นความสุขของเขานะคะ10เหรียญนะคะเขาวางมันไม่ลงหรอกค่ะเดี๋ยวเขาก็ action นะคะน่าจะมีการพูดคุยหรือว่าการกลับมาเริ่มต้นทำอะไรด้วยกันใหม่นะคะ เหมือนกับ move on ไม่ได้นะคะ จากที่มันพักๆไปนะคะมันจะได้เริ่มกลับมาเริ่มกันใหม่ หรืออีกในหนึ่งนะคะก็ คือมันไม่จบไม่ลงอ่ะหญิงก็ถ้าไปเริ่มต้นกับคนใหม่มัน ทั้งสองคนนะก็ยังจบไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะต้องกลับมีโอกาสที่จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่แหละ เขารู้สึกยังไงเขารักคุณนะคะ ขอให้คำแนะนำหน่อยนะคะ Within the next few weeks นะคะ ไม่กี่สัปดาห์นี้แหละ โอ้ย Let go นะคะ Let it go Let it go โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะไพ่กระเด็นมาแล้วแล้วหญิงบอก let it go <laughs> let it go คือแบบไพ่ก็บินไปเลยจ้า ขอใบหนึ่งค่ะที่รักใบสุดท้ายแล้วนะ เอาแถวไพ่ซ้อนกันนะคะขออีกใบหนึ่ง โอ้ย สับออกมาก็ออกมา 2-3 ใบหญิงเลือกมาเลยใบหนึ่งนะคะ Let go in the near future นะคะหญิงมองว่านะคะคุณ อีกในอนาคตอันใกล้นี้มัน น่าจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำได้ก็คือ อย่าไปยึดติด กับสิ่งที่คุณอยากจะให้มันเป็นมากนักอ่ะคือแบบ คุณต้องปล่อยให้มันโฟลว์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้อย่างว่ามันก็โอเคนะ ไพ่ของคุณนะคะ ก็คือไม่ได้ไปซีเรียสไม่ต้องไปสตั๊กอะไรกับมันมากคือแบบต้องไม่ติดกับอะไรนะคะ คุณต้องใช้ชีวิตของคุณไปนะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นเองนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณอาจจะได้รับการติดต่อ หรือว่า มันจะมีอะไรดีขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่แนวทางมันค่อนข้างที่ชัดเจนว่าเขายังรักคุณนะคะ กองนี้นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไร คือเขารักคุณค่ะ กองนี้เขา move on จากคุณไม่ได้ และเขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือ3 deck ทั้งหมดนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ มันอาจจะมีแบบติดขัดบ้างไพ่หล่นบ้างอะไรนะเขาต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการทำงานมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ID มาด้านล่างได้นะคะ หญิงแปะไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ